สมุนไพรราชพฤกษ์มีชื่ออื่นว่าคูน ชัยพฤกษ์ ลมแล้ง ลักเลื่อน ลักเลย ใช้เป็นยาระบาย ถอนพิษเบื่อเมา ขับพยาธิไส้เดือน กราบสวัสดีครับ ผมพ่อโยบ้านคำบง สงยาง ศรีเมืองใหม่ อุบลราชธานี ศูนย์เรียนรู้สวนสมุนไพรภูมิปัญญาท้องถิ่นตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงบ้านคำบง มื้อนี้ผมมีราชพฤกษ์มาฝากครับผม รสยาขม ใส่แก่นต้มดื่มก่อนนอน เป็นยาระบาย ใส่ฮากแห้งต้มดื่มแก้ไข ใส่ฮากแห้งฝนทาแก้กลากเกลื้อนครับผม ใส่ฮากแห้งต้มดื่มช่วยในการรักษาโรคถุงน้ำดี ใส่ ต้มชะล้างบาดแผล ช่วยต้านเชื้อแบคทีเรีย ใส่ใบ ต้มเคี่ยวดื่มช่วยรักษาโรคเบาหวาน ใบ ใส่ต้มดื่มช่วยบำรุงเลือด ใส่ต้มดื่มช่วยบำรุงหัวใจ ใบ ต้มดื่มลดความเสี่ยงโรคหัวใจ ระบบหัวใจและหลอดเลือดครับผม ใส่ฝัก ต้มดื่มแก้จุกเสียดแน่นท้อง ฝัก ใส่ถอนพิษเบื่อเมาเฮ็ดให้อาเจียนโดยต้มดื่มครับผม ฝัก ต้มดื่มช่วยขับพยาธิไส้เดือนครับผม เปลือกใส่ต้ม หรือตำพอกแก้ผดผื่นคันลมพิษครับผม น้ำมันที่ได้จากใบ ใช้นวดแก้อัมพฤกษ์อัมพาต ช่วยเฮ็ดให้เส้นเอ็นหย่อนครับผม สูตรยาลูกประคบใส่ใบคูน ขมิ้น เทียนดำ กระวานใส่ประคบแก้อัมพฤกษ์อัมพาตเฮ็ดให้เส้นเอ็นหย่อนครับผม สำหรับกระผมพ่อโยบ้านคำบง สงยางศรีเมืองใหม่ มื้อนี้ก็คงไว้แค่นี้ก่อนครับพี่น้องผม ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจ กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดติดตาม เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปดีๆครับผม กราบสวัสดีครับผม